สวัสดีครับท่านผู้ชมที่สนใจเรื่องราวตำนานแท้จริงของหลวงปู่สวงพระโพธิสัตว์ทุกท่าน จากคลิปตอนที่แล้ว คณะผมได้เดินทางไปถึงลำห้วยที่มีน้ำใสไหลผ่านลานหิน เมื่อคณะเราเดินสำรวจและถ่ายรูปแล้วก็ออกเดินทางไปต่อ คณะเราเดินลุยป่าฝ่าดงไปได้ประมาณ 25 นาทีหรือ 1 กิโลเมตร รวนอดีตพรานป่าผู้นำทางของเราก็ได้พาคณะเรามาถึงลำห้วยอีกแห่งหนึ่ง ลำห้วยแห่งนี้มีต้นไม้ต้นหนึ่งล้มพาดเป็นสะพานให้เดินข้ามไปได้ น้ำในลำห้วยมีความใสจนมองเห็นพื้นลานหิน พื้นทรายอย่างชัดเจน น้ำที่ไหลอยู่นั้นก็มีความลึกแค่1คืบ เหมาะแก่การเดินลุยน้ำเล่น เย็นๆสบายเท้าลดความเมื่อยล้า ท่านผู้ชมครับ น้ำในลำห้วยบนเทือกเขาภูตะแบงมีความเย็นประมาณ 18-20 องศาเท่านั้น เป็นเรื่องแปลกอีกอย่างที่ผมก็ไม่เข้าใจอีกอย่างนั่นก็คือ ทุกครั้งเวลาผมเดินทางไปในป่าบนเขาภูตะแบงและเขาพนมกุเลน ผมรู้สึกมีความสุข พร้อมจะรับได้ทุกสภาวะอากาศ ไม่ว่าจะมีแดดร้อนหรือว่ามีฝนตก ผมก็ไม่กลัวเปียก ไม่กลัวฟ้าผ่า ยิ่งการได้เดินลุยน้ำใสไหลเย็น ห้อมล้อมไปด้วยป่าธรรมชาติอันสวยงามแบบนี้ ผมรู้สึกมีความสุขมากๆ และรู้สึกคุ้นเคยกับป่าแห่งนี้อย่างบอกไม่ถูก ผมอยากให้ท่านผู้ชมลูกศิษย์หลวงปู่สวงได้เดินทางมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้บนเทือกเขาภูตะแบงสักครั้งหนึ่งหลังจากนั้นรวนก็พาคณะเราเดินทางไปต่อ คณะเราเดินทางไปได้ประมาณ 20 นาที หรือว่าประมาณ 500 เมตร ก็ถึงบริเวณที่เป็นทุ่งหญ้าโล่งๆ บริเวณนี้เรียกว่าภูมิจะ ภูมิจะภาษาเขมรแปลเป็นไทยว่า ภูมิเก่าที่เคยอยู่
ไปหน่อยทางนี้ทางไปภูมิเก่า ภูมิจักรซึ่งแปลว่าภูมิเก่านะ เป็นหมู่บ้านเก่าที่อยู่บนเขาภูตะแบงตรงจุดนี้นะฮะยายที่เคยอยู่ตรงเนี้ย ปัจจุบันไปอยู่ข้างล่าง อายุ100 กว่าปีนะอยู่ข้างล่าง ตอนนี้อยู่ไม่ห่างจากบ้านรวยเท่าไหร่นะอันนี้เดินไปไกล วันนี้เราจะรีบไปทางเปิงยายชีก่อน เพราะตรงจุดนี้ยังไม่ได้ไป
แล้วคณะเราก็เดินไปทางซ้ายมือ ซึ่งมีลักษณะเป็นทางลาดลง ลัดเลาะไปข้างๆหน้าผา เมื่อเช้าตอนก่อนออกเดินทาง รวนบอกพวกเราว่าไม่ต้องห่อเสบียงอาหารไปด้วย เพราะรวนจะหุงข้าวที่เปิงยายชี ที่นั่นมีข้าวสารอยู่ รวนบอก พอมาถึงเปิงยายชี ปรากฏว่าไม่มีข้าวสารอย่างที่รวนคิดไว้ ปรากฏว่าไม่มีข้าวสารตามที่รวนคิดเอาไว้ พวกเราจึงไม่มีอาหารกลางวันกินกันในป่า
เขาเรียกว่าเปิงยายจี แปลเป็นไทยเพิงหินยายชีนะ เป็นเพิงเป็นถ้ำตรงนี้ นะเป็นเพิงยายชี เดิมเนี่ย ตอนที่สมัยมีหมู่บ้านเก่าโบราณอยู่เนี่ย เคยมียายชีอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ประวัติตำนานเก่าว่าเป็นแบบนั้น เขาก็เลยเรียกว่าเพิงยายจี หรือว่าเพิงยายชีนะฮะมาจนถึงปัจจุบัน เป็นเพิงหินใหญ่นะฮะ อยู่สบายนะฮะ ร่มรื่นดี ข้างล่างก็เป็นลำห้วยมีน้ำตก นะ เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมสมาธิอีกเช่นกัน นะบนเทือกเขาภูตะแบงเนี่ยมีสถานที่หลายจุดมากในการปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิแบบเงียบสงบนะฮะ มี ไม่เงียบก็ตรงที่มีเสียงจิ้งหรีดเรไรอะไรสัตว์ป่าร้องเนี่ยแหละ นะแต่สถานที่ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เดินทางมาค่อนข้างจะไกลพอสมควรนะวันนี้
เมื่อไม่มีข้าวสารหุงข้าวกิน รวนก็พาคณะเราเดินลงเขาไปทางลำห้วยที่อยู่ใกล้ๆ
ล้มนะ
ล้มอีก
เพิ่งล้มนะลึ่งล้มกลิ้งเลยนะกลิ้งเลย ไม่ใช่ล้มธรรมดากลิ้งสไลด์ด้วยนะ
เมื่อมาถึงน้ำตก ที่มีลักษณะเป็นลานหินกว้าง มีก้อนหินขนาดใหญ่อยู่ตรงกลาง มีต้นไม้และพืชอื่นๆ อยู่บนก้อนหิน รวนก็ได้ปีนขึ้นไป
ครับตอนนี้นะครับ
พรานได้
<laughs>
สับรถป่า
ของป่ากิน
เป็นอาหารเที่ยง
อาหารเที่ยง
อาจารย์ไปภาคด้วย
นี่ครับตรงนี้นะครับ มีสับปะรดป่าอยู่ นรวนได้หา
เราได้อาหารเที่ยงแล้ว
อาหารเที่ยงให้กินนะครับ
ต้องเลิกหมอก เยี่ยมมากถูกเลย นั่นแหละหอม
มีด นี่นะครับ น้ำตก แล้วก็ พบ <laughs> พยูนเกยตื้นอยู่ในถ้ำนะครับ พยูนตัวใหญ่ พยูนกำลังวิ่งไกลขึ้นมา พยูนเกยตื้นนะครับถ้าน้ำน้อยกว่านี้นี่สิ้นชีวิตตายเลยนะฮะพยูนกำลังเกยตื้นตะเกียกตะกาย ดีเหมือนปลากระดีได้น้ำนะครับพยูนน้อยไม่น้อยครับตัวใหญ่อยู่ พยูนออกมาแล้วครับ กำลังคลานออกมานี่นะครับ อุ้มพยูนลงบ่อต้วม ตูมน้ำ ท้ายเขื่อนนี่เพิ่มเป็นศอกเลยครับ ลงไปตรงนี้
มันบรรยายว่าไงมั่งก็ไม่รู้เลยเป็น สับปะรดป่านะฮะ นี่เป็นสับปะรดป่า ลูกแรกที่ผมได้กินนะ แล้วก็เป็นเนี่ยชิ้นแรกลูกแรกเนี่ยวันนี้วันที่7 เดือน 6 พ.ศ. 2566 นะ ที่ลำห้วย ไร่เปิงยายชีนะฮะ เนี่ยสับปะรดป่านะฮะเก็บตรงนี้เมื่อกี้นะฮะ
ไม่ได้เอาอาหารเที่ยงมา
เนี่ยพรานป่าเก็บนะฮะเดี๋ยวชิมดูรสชาติจะเป็นไงนะ
อาหารเที่ยงไม่ได้มาก็เทวดาจัดไว้ให้
อร่อยมาก มันหวานอมเปรี้ยวนะ อร่อยกว่า
ดูแลไหม
พูเล
<laughs>
กรอบ หวานโอ้โห มันเหมือนรสชาติน้ำผึ้งผสม มะนาวอะไรประมาณนั้นเลยนะอร่อยมาก
ต้องมีกิน
หอม สับปะรดป่า
พูดตะแบง
บนเทือกเขาภูตะแบง อร่อยมากครับ
ลูกนี้ต้องเก็บไปเป็นอนุสรณ์ ไม่ต้องกินลูกนี้นะ
ไอ้ลูกนี้เก็บไปกินไทยมั้ง
เอาไปให้ FC ของฤาษี
อร่อยมากเลยเนี่ย เนื้อแน่นฉ่ำใน โควต้าคนละ3 ชิ้น มา4 คน ต้องให้ได้ หั่นได้8 ชิ้นเนาะ ไม่ใช่ 4 3 12เลย
รอกินข้าวมื้อเย็นกินเลยอันนี้มื้อเที่ยง
ไอ้นี่ก็ไม่เฉือนออกนะตามมันประหยัดเพื่อจะได้อิ่มเดี๋ยวจะเฉือนออกไปจะน้อยอีก ตอนนี้ โอมกำลังกินสับปะรดป่าบนเทือกเขาภูตะแบงนะฮะ เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะฮะ ที่ได้กิน ทั้งหมดเลยทุกคนเลยเนี่ย3 คนเนี่ยตอนนี้
หอม
ส่วนพรานป่ากำลังไปหามาอีก
เหลาไม้
อาจารย์
ลูก
ไอ้ สับปะรดลูกนี้ประมูลเลยใช่ไหม
ประมูลต้องประมูล
ประมูล
<laughs> เพราะว่าเทวดาจัดไว้ให้เราไม่มีอาหารมื้อเที่ยง
สับ
แสดงว่าเป็นสับปะรดทิพย์นะ
ลูกศิษย์หลวงปู่สวงท่านใดนะฮะ สนใจนะฮะ อยากจะชิมลิ้มรสสับปะรด จากบนเทือกเขาภูตะแบงลูกนี้นะฮะ ประมูลมานะฮะ วันนี้เวลา เที่ยงนะ 12 นาฬิกา วันที่ 7 เดือน 6 พ.ศ. 2566 เราอยู่ที่ธารน้ำตก นะฮะ ห้วยใกล้กับเปิงยายชีนะฮะ นี่นะฮะ สับปะรดลูกนี้นะฮะ เป็นหนึ่งในสองลูกที่ รวนซึ่งเป็นพรานเป็นไกด์นำทางเราพามานะฮะเก็บมาจากตรงนี้นะนี่ตรงเนินนี้ นะหาสองเนินนี้ได้แค่ ตรงเนินนี้สองลูกแค่นั้นนะฮะ เนี่ยลูกหนึ่งกินรสชาติหวานหอมอร่อย มันมีกลิ่นคล้ายน้ำผึ้งนะฮะ รสชาติอร่อยมากนะฮะ ท่านใดจะให้ราคาเท่าไหร่ก็ประมูลมานะฮะ เอางบตัวนี้เงินตัวนี้ มาซื้อปูน
ซื้อปูนให้ปู่สวง
มา
ถูกต้อง
ถวายสร้างบุญให้หลวงปู่ที่ฤาษีซิบกำลังสร้างนะฮะ เนี่ย ตอนนี้ รวนไปได้ไปหามาได้อีก3ลูกนะฮะ ตอนนี้ สับปะรดจาก เขาภูตะแบงนะฮะนี่ ตรงบ้านปิตรา อ๋อไปได้จากนู้น
นู่นจะตก
นู่น
นู่นลูกปู่ด้วยนะ
อ๋อเปิงอ๋อเปิงลูกเปิงเลย
หน้ากระบัดยกบัด
เปิงอะไรจริง ตอนนี้ คณะเราได้กินสับปะรดที่เทวดาแห่งเขาภูตะแบงประทานให้มานะ เป็นอาหารเที่ยง
เราไม่ได้เตรียมไว้เลย
ทั้งหมดเราได้5ลูกนะฮะนี่เรากินลูกหนึ่งไปแล้วแล้วลูกที่2กำลังปาด นะจะเก็บเอาไปให้ ลูกศิษย์หลวงปู่สวงฝั่งไทยประมูลนะฮะ เงินที่ประมูลมานี่จะซื้อ ซีเมนต์มาถวาย ฤาษีสิบ ที่สร้าง ท่านสร้างตรงน้ำตกตรงอาสมของท่านนะฮะ
ขั้นต่ำเท่าไหร่
ปูนซีเมนต์เนี่ยราคาลูกละ200แต่เมื่อนำขึ้นเขามาถึงยอดเขาแล้วเนี่ย ถึงอาสมฤาษีสิบแล้วเนี่ย กระสอบถุงละ 1,000นะฮะ ที่นี่ 20,000 เรียว บวกค่าแบกค่าขนค่าหิ้วมาอีก800เรียวนะเอ้ย 80,000 เรียวเป็นแสนเรียวนะฮะ หรือเทียบเท่า 1,000 บาทเรานะฮะ นี่ สับปะรดที่จะประมูลนะฮะท่านใดสนใจอยากจะลิ้มชิมรส สับปะรด ที่เทวดาบนเทือกเขาภูตะแบงท่านประทานให้มานะฮะ ก็ประมูลมาได้นะฮะ
ตั้งแต่พรุ่งนี้ที่เราลง
ตั้งแต่ลงคลิปนี้ไปนะฮะ แล้วเราจะจัดส่งให้นะดูชัดๆนะฮะว่าลูกไหนเป็นลูกไหนนะฮะ ลูกหนึ่งนะฮะ แล้วก็ลูกสองยังเหลือเงี้ยไอ้ลูกสามเนี่ยออกสี แดงๆคล้ำๆนะฮะดูดีๆนะฮะ แล้วจะถ่ายภาพนิ่ง
ท่านผู้ชมครับการที่จะมีสับปะรดเหลือรอดจากสัตว์ป่า เช่นหนูกระรอกมาแทะกินมาให้พวกเราได้กินเป็นอาหารเที่ยงในวันนั้นเป็นเรื่องยากมาก ด้วยเหตุนี้พวกเราจึงคิดว่าสับปะรดนี้เจ้าป่าเจ้าเขาเทพเทวดาแห่งเขาภูตะแบงดลบันดาลเหลือไว้ให้พวกเราได้กินหรือว่าหลวงปู่สวงท่านดลบันดาลให้สับปะรดนี้มาเป็นอาหารทิพย์เพราะว่าเรากินกันคนละ ชิ้นเล็กๆ 3-4 ชิ้นก็อิ่ม เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแปลกอีกอย่างหนึ่งที่เราได้พบเจอเหตุการณ์ในวันนั้น
เขาเรียกว่าเพิง พระมานั่งสมาธิ อีกชื่อหนึ่งเพิงสับปะรดเพราะว่ามีสับปะรดขึ้นอยู่ด้านบนเยอะเขาเลยเรียกว่าเปิงสับปะรดเปิงมันเนอะ งานนี้เมียนพวกคิวมันเอาเนี่ยจำนี่ พวกคิว นี่คือโมตตูล นี่ พวกบารมีกีโมตตูลเลย งูเขียวนะฮะเขามารอต้อนรับเราอยู่นี่ นี่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เนี่ยจอมปลวกนะฮะขึ้นตรงนี้ อันนี้เป็นเพิงใหญ่เหมือนกัน นะฮะ ไปละก็ดูเขาไปยังไงก็ดูนะซูมใกล้ๆมาใกล้ๆเทียบมาใกล้ ก็ดูที่เขาไปยังไง ก็ดูเขาจะไป อยู่ตรงนู้นนี่มันจะได้เห็นชัด ก็ดูเขา ไปหินก้อนนั้น ไปละ เขาไม่เมื่อยเหรอ
โอ้ยเมื่อยโอ้ย
หัวแตะทางโน้นแล้วนะก็เดี๋ยวจะไป
พักไหมพักเหนื่อยอ่ะ เหนื่อยไหม
หัวแตะละก็ดู คงไปตรงนั้นเลยคงขึ้นบนไม่ไหว
ตัวยาวไม่พอ
หินสวย นี่ เขาไปแล้วตอนนี้ ไปละ ไอ้ตรงนี้นะฮะ เป็นเพิง ตรงนั้นเพิงชีตรงนี้เป็นเพิงพระนะฮะ ข้างบนตรงนี้ก็ เลยไปข้างบนนี้จะมีหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านเก่าโบราณ ที่คนสมัยก่อนเคยอยู่ที่นี่ ในปัจจุบันนี้ หมู่บ้านนี้ได้คนได้ลงไปอยู่ข้างล่างหมดแล้วแล้วก็มี ชีวิตอยู่เหลือคนเดียวนะเป็นคุณยายตอนนี้อายุ120 ปีนะฮะเดี๋ยวเราจะไปพบไปสัมภาษณ์ท่าน ท่านเคยอยู่เกิดอยู่บนเขานี้แล้วก็อยู่จนโตแล้วก็ลงไปอยู่ข้างล่าง เนี่ยเป็นหมู่บ้านโบราณ สถานที่หนึ่งที่เคยอยู่ตรงนี้และหมู่บ้านนี้ ถ้าที่สอบถามว่ามีประมาณ 5-6 หมู่บ้าน 5-6 หลังคาเรือนที่อยู่ตรงจุดนี้นะ ที่ใกล้ๆเปิงยายจีนะ ใกล้ๆกับเพิงพระเนี่ยเป็นถ้ำเนี่ยเปิงนี่คือหินนะเขาเขมรเขาจะเรียกว่าเปิงหรือเป็นถ้ำอันเดียวกันรุงแปลว่าถ้ำแต่เปิงเนี่ยคือเป็นหิน แต่อนุโลมว่าเป็นเปิงเป็นถ้ำอันเดียวกันลักษณะเดียวกัน ต่อ ครับนี่เป็น จุดที่เป็นน้ำตกอีกจุดหนึ่งนะฮะ อยู่ที่เปิงพระ สมาธิหรือว่าเปิง สับปะรดหรือเปิงมนุษย์นะฮะในภาษาเขมร นะตรงนี้ก็เป็นจุดมีภาพสวยงามอีกสถานที่หนึ่งบนเขาภูตะแบงนะฮะ ที่เราเดินทางสำรวจวันนี้นะฮะเดินทางตามรอยหลวงปู่สวงนะฮะ ตอนนี้ฝนเพิ่งจะตกน้ำเพิ่งมีนะฮะ การเดินข้ามตรงจุดนี้ก็เลยพอเดินข้ามได้ยังตะไคร้ยังไม่จับเยอะนะฮะ นี่นะครับ สถานที่ ดินแดน ภูตะแบงดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่สวงนะฮะ ทุกท่านได้มาเห็นทุกท่านได้มาชม นะครับ นี่เป็น ลำห้วยนะฮะ ในป่าบนเทือกเขาภูตะแบง นะฮะ สวยงามแบบธรรมชาติ นะฮะ หนึ่งในเส้นทางที่เราเดินสำรวจ ตามรอยตามประวัติแท้จริงหลวงปู่สวงบนเทือกเขาภูตะแบงนะฮะ สภาพสวยงามมากนะฮะ ป่าธรรมชาติ นะฮะ เข้าใจเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยหลวงปู่ท่านเดินไปทั่วนะฮะ เป็นยังไง ในสมัยเนี่ย เราได้มีโอกาสมาเดินตามรอยท่าน นะฮะได้เห็นสถานที่สวยงาม นะหลายปีที่หลวงปู่สวงท่านเดิน อยู่ในบนเทือกเขาภูตะแบง วันนี้ พวกเรา ลูกศิษย์หลวงปู่สวงนะฮะ ได้พบได้เห็นภาพบรรยากาศ ตาม ย้อนหลังตามหลวงปู่สวงในสมัยก่อนนะฮะ เนี่ย ก่อนที่หลวงปู่สวงท่านจะไปไทย ท่านก็เดินปฏิบัติธรรม สมาธิอยู่บนเทือกเขาภูตะแบง หลายๆสถานที่หลายๆจุดนะฮะ เนี่ย ได้พาทุกท่านได้สำรวจได้เห็นธรรมชาติอันสวยงามนะฮะ ภาพที่หาชมได้ยาก นะฮะ
เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชม เมื่อท่านได้เห็น ภาพสถานที่ต่างๆบนเทือกเขาภูตะแบงในปัจจุบันแล้ว ท่านผู้ชม ลองนึกคิดย้อนหลังไปเมื่อ 70-80 ปี สมัยที่หลวงปู่สวงท่านอยู่ ป่าบนเทือกเขาภูตะแบงแห่งนี้จะมีสภาพอย่างไร แล้วหลวงปู่สวงท่านมีความจำเป็นอะไร ที่จะต้องไปนำพาบุคคลใดบุคคลหนึ่งมาปฏิบัติธรรมหรือเดินธุดงค์กับท่าน หลวงปู่สวงท่านจะทำไปเพื่ออะไรท่านผู้ชมลองเอาข้อมูลนี้ไปพิจารณาเรื่องเล่าเหล่านั้น แล้วท่านผู้ชม จะเข้าใจถึงความเป็นไปได้ว่าจริงหรือไม่จริง อย่างเช่นมีคนเล่าว่าตนเคยติดตามหลวงปู่สวงไปเดินธุดงค์ในป่าในเขาบนเทือกเขาพนมดงรัก เป็นเวลาถึง3 ปีและยังเล่าอีกว่าได้พบเจอเสือสมิงหรือว่าสัตว์อะไรหลายอย่าง แต่ทำไมเวลา3 ปีกลับไม่ทำให้คนคนนั้นได้ทำได้สมาธิแบบหลวงปู่สวงบ้างเลย แม้แต่น้อยนิดเสี้ยวหนึ่งของหลวงปู่สวงก็ยังดีหรือว่านั่นไม่ใช่เรื่องจริงเป็นแค่เรื่องราวที่มีการปรุงแต่งมาเล่าเท่านั้น ท่านผู้ชมลองคิดพิจารณาดูนะครับ คลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ